สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำลาบแซลมอนใส่ผลไม้สำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีนี่เลยค่ะ แซลมอน แซลมอนเนี่ยเราซื้อมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ทิชชู่นะคะซับให้แห้งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเต๋าแบบนี้ค่ะ ในส่วนของผลไม้วันนี้เราก็จะใช้แอปเปิลเขียว สตรอเบอรี่ ผักก็จะมีใบสะระแหน่ หอมแขก มะเขือเทศราชินี มะนาว น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว พริกป่น ข้าวคั่ว ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมติดตามมัน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือยำกันเลยค่ะ เราก็จะมาเตรียมหั่นในส่วนของผลไม้ก่อนเลยค่ะ แอปเปิลเขียว เปิ้ลเราก็หั่นเป็นชิ้นเต๋าแบบนี้แหละค่ะ สตรอเบอรี่ เราก็จะผ่าครึ่งค่ะ มะเขือเทศราชินีเราก็ผ่าครึ่งค่ะ เพราะลูกเขาใหญ่ หอมแขก เดี๋ยวเราหั่นมะนาวไว้ก่อนค่ะ เมนูนี้ต้องจัดจ้านค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมลาบกันเลยค่ะ เมนูนี้ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยาก ก่อนอื่นเราใส่น้ำปลาก่อนค่ะ น้ำปลาเราสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวประมาณหนึ่งช้อนชา มะนาวที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเราบีบลงไปกันค่ะ มะนาวเราใส่ไปหนึ่งลูกครึ่งก่อนค่ะ ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเราค่อยเติมกันใหม่ ให้ให้น้ำตาลมะพร้าวละลายก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่พริกป่นข้าวคั่วลงไป แล้วก็ชิมรสชาติได้เลย เดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อนเลยค่ะ รสชาติก็จะเปรี้ยวนำนะคะ เค็มตาม ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไปหนึ่งช้อนค่ะ หอมๆเลย ใส่พริกป่น หนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ใครชอบทานเค็มทานเปรี้ยวนะคะ เผ็ดก็ใส่ได้เลย เดี๋ยวเราจะใส่ ผลไม้นะคะ แล้วก็หอมแขกที่เราเตรียมไว้ลงไป แซลมอนค่ะ ใบสะระแหน่ค่ะ เพิ่มความหอม อันนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ เตรียมจัดจานแล้วก็ไปทานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบแซลมอนใส่ผลไม้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ